เรามาชมการติดตั้งแผ่นกันร้อนของรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู อี สามหก นะครับ สี่ประตูรุ่นนกแก้ว อี สามหก สี่ประตูรุ่นนกแก้ว บี เอ็ม อี สามหก นะครับ สี่ประตู ที่ว่าโฉมนกแก้วนะครับ เราก็ติดตั้งเรียบร้อยเนียบสวยงามนะครับลูกค้าชมแล้วอยากติดตั้งบ้างทำไงครับ เข้ามาเลยครับ สุทธิสารปากซอยอินทมระสามสิบแปด นะครับ ที่จอดรถเรากว้างครับ ลูกค้าสามารถเข้ามาติดตั้ง สี่สิบ นาทีกลับได้เลย ช่วงนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ รถทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ติดตั้งเปลี่ยนใหม่แผ่นความร้อนใต้ฝาโปรโอลานะครับ ก็ต่างจังหวัดสามารถสั่งซื้อติดตั้งเองได้นะครับ ไม่มีอะไรยากจัดส่งตรงรุ่นนะครับนะฮะติดตั้งเองได้เลย แล้วก็ลูกค้าที่อยู่กรุงเทพไม่ต้องทำนะเข้ามาจอดให้เรา เราก็ติดตั้งให้เสร็จแป๊บเดียวนะครับผลงานติดตั้งยาวนานเกือบ สี่สิบ ปี รถทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ติดตั้งแล้วประทับใจในความเนียบสวยงามเรียบร้อย โดนน้ำไม่เปื่อยไม่ยุ่ยไม่เน่า โดนความร้อนไม่แตกไม่เกาะไม่ละลายนะครับ ก็ชมแล้วสวยงามเนียบเรียบร้อยนะถ้าต้องการติดตั้งติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า ศูนย์ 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 นะครับ ฝากผลงาน บี เอ็ม ดับเบิลยู อี สามหก สี่ ประตูรุ่นนกแก้วให้ชมครับ